นิวคาสเซิลยูไนเต็ดสุดยอดสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พบเจอมรสุมรุมเร้า หลากหลายปัญหา แต่ก็ยังมีโชค เข้าข้างอยู่บ้าง เมื่อได้รับข่าวดีถึง 3 อย่าง ก่อนเกมดวลเดือด คาราบาวคัพ รอบ 8 ทีมสุดท้าย กับเชลซี เอ็ดดี้ ฮาว ผู้จัดการทีม นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ให้สัมภาษณ์ก่อนเกม คาราบาวคัพ รอบ 8 ทีมสุดท้าย ที่ทีมจะออกไปเยือนเชลซี ฮาว เปิดเผยว่าคีแรน ทริปเปียร์ สเวน บอตมัน และอเล็กซานเดอร์ อิซัค พร้อมกลับมาช่วยทีมในเกมนี้ ทริปเปียร์และบอตมัน ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ และพร้อมลงเล่น ขณะที่อิซัคมีปัญหาที่โคนขาหนีบ แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ และมีโอกาสลงเล่นในเกมกับเชลซี อย่างไรก็ตาม นิวคาสเซิลยังมีผู้เล่นบาดเจ็บ และติดโทษแบน รวมกัน 8 ราย ได้แก่นิกโป๊ป โจ วิลล็อค เอลเลียต แอนเดอร์สัน ฮาร์วี่ย์ บาร์นส์ แมตต์ ทาเกต โจเอลินตัน ฟาเบียน แชร์ และซานโดร โตนาลี ทั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีของนิวคาสเซิลเพราะที่ผ่านมาเจอทั้งปัญหาอาการนักเตะบาดเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีก แถมยังเจอโปรแกรมที่ยิบที่หนักหน่วง และผลงานในเกมลีกต้องรีบเร่ง เพื่อไต่อันดับไปอยู่ในหัวตารางให้ได้